เอาไงดีเอาไงดียักษ์มาแล้วยักษ์มาแล้ว
มานี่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 
ยักษ์อยู่ไหนยักษ์อยู่ไหน ยักษ์อยู่ไหน
ยักษ์อยู่นี่ไงเล่า
ว้ายนี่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 
ยักษ์อยู่นี่ไงเล่าอ่ะอ่ะ ยักษ์ไปหามาคุณเร็ว
เร็วไปหาพ่อคุณไปหาพ่อคุณแล้ว
ไปไปเลยเร็ว
ชอบจัดเลย เล่นยักษ์ สุพรรณ เรียกพ่อคุณแม่คุณใช่ <laughs> ก็มีหลายที่นะที่ระยองก็เรียกพ่อคุณแม่คุณนะ
กัก
หน้าเหมือนหน้าเหมือน
กัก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 
หน้าเหมือนคุณยาย
กัก กัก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 
ตั้งแต่บ่ายตั้งแต่บ่ายพอถึงที่บ้านก็ ยังไม่นอนเลย
ถ้าเลยเส้นนี้จะโดนอยากกินนะโอเค
หุย ห้ามเลยเส้นนี้นะ
เลยเส้นนี้ได้โดนอยากกินนะโอเคไหม
โอเคโอเค
ท้าทายท้าทาย
ท้าทายท้าทาย
ห้ามเลยเส้นนี้ ห้ามเลยเส้นนี้
เอาไงดีเอาไงดี อืมห้ามเลยตรงนี้ด้วย <laughs> ล่วง สวัสดีมาสุพรรณค่ะ
เลยแล้วนะกักกักกักจะโดนกินแน่กัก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 
อ้า ปูกิ๊กไปไปเอ่ออุ้ยปูกิ๊กไป อะไรนะประจวบเหรอ
ห้ามเลยห้ามเลย
ปูกิ๊กไปเที่ยวประจวบค่ะ ปูกิ๊กไปเที่ยวประจวบคีรีขันธ์
ตัวอะไรอะลูก
คนคนใต้เรียกพอเท่าไม่เท่า พอเท่าไม่เท่า เหนื่อยยัง
เรื่องนี้ถึงได้ไม่ง่วงนอน
อืมปล่อยพลัง
นี่ ของเล่นก่อน โอ้
อ่า
โอ้
อ่ะใช่ปะใช่ปะใช่ใช่
อ่า อ่าหมดแรง
Andy,
ว่าว่ากันว่าว่า
เป็นไงมึนเลย
งงงงงง
มึนเลย
งง
ว่าว่ากัน
เออ
ว้าว ว้าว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 
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะปะเสียไปเชียร์แต่ใช่ใช่
ว่าว่าก่อน
ตอนนี้ตอนนี้เรียกปะปะได้
ไม่เอาไม่
ไม่รู้เรียกป้าแล้วเรียกป๊าป๊า ปะปะ กับจ้าจ้า
ไปมาถึงไปไปไปจากตรงนี้
อืมปะ go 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 บ้านนี้ก็ไปไปมามาค่ะ เราเนี่ยแหละไปไปมามา
ปะ
อ่ะทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ปะปะ
เบ่งหรือเปล่า
ปะปะ
เบ่งหรือเปล่าอันแน
เออเปล่า
่
ไม่ได้เบ่ง
เปล่า
ไม่นะไม่ไม่ได้เบ่งโอ
โอ้ยหัวหัวหัว
้ย
ปะปะ ปะปะก่อน
ปะ อู้ทำท่าเซ็กซี่พี่ลิซ่า
ปะปะ ปะปะ
นอนเลย
นอนเลยดีกว่าเจเบกะ
<laughs>
นอนเลย
สบาย
ปะปะ
อ้าวสงสัยไม่ตกแล้วแหละมันมันมันแหว่งแล้วเนี่ยตรงตรงกลางเนี่ย
อะไร
อะไร
หมดแรง
ขอบคุณค่ะ
ปะปะ
หมดแรง อ่ะนอนนอนนอน
อ๋อไม่ไม่ไม่
นอน
ขวบตั้งแต่ตั้งแต่ได้ขวบหนึ่งนี่คือแบบว่า <laughs> ไม่หยุดเลย จริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อย
อ่ะแสนดีลองนอนสิแสนดีนอนนอนเล่นเล่นไปค่ะสบายใจ
จริงหน่อยจริงหน่อยจริงหน่อย
ปล่อยใจ
เฮ้ยปล่อยใจ
นอนแบบปล่อยใจเลยนี่ปล่อยใจดู
ปล่อยใจจอยจอย
ดูแม่น้ำสวยๆกับลมเย็น
อย่ามาสั่ง
ๆเอาไม่ได้
สั่งไม่ได้สั่งไม่ทำ
อ่านอนนอน
อ๋อนอนต้องอย่างนี้
เออ
นอน
อุ้ยนี่บีบอยบีบอยโอ้โหนี่
บอยบีเกิลบีเกิล
อ่า
เป็นไงเล่า
เนี่ยลองแสนดี
เออ โอ้
เสโอ
ลองนี้ดิ้
นั่นนะ
แสนดี
ย
ถ้าก็ทำได้
เออพ่อก็ได้อู้พ่อก็ยกขาไอ้อุ้ยอุ้ยเห็นเก่งในหรือเปล่า เฮ้ยไหนวะ
ไม่เห็น ไม่เห็นหรอก
แวบแวบ อุ้ย
ไม่ถ่ายเลย
มันมาได้นี่พอดี ไม่เห็นหรอก
เอ
ไม่เห็น
อ่า
อ
อ๋อบีบอย
ถ้าเห็นก็ไม่เป็นไร
อ่า
มันเล็ก
อ่ะเต้นเต้นเต้น
ไม่เห็นละ
ไม่เห็นไม่เห็นโอเค
อ่านั่นนั่นนั่น
เออ
ทุกคนบอกไม่เห็น
น่ะโอ้
เออ
ตกใจใจหายวับ
อ่านั่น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 
เออ อ่ะอ่ะเอ
โอ้ยบทบาทบทบาท
อืมบทบาทใหม่
อ
ว้าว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 
เอาไม่เอาไม่เอาไม่มานอนนี่
โอ้โห
มานอนนี่ มา
เออ
นี่แม่
แสนดี
มา
ปัง
เดี๋ยวเอาไปฝันนะละมือ
มา
ฝันร้าย
อ่า
มา
แสนดีปัง
เดี๋ยวพวกโคกมานี่มานี่
เป็นการคืนกำไรแก่ประชาชน
มานี่
ไปนู่น
โอ้นี่ฝนไม่ตกนี่ถือว่าลมดีนะเนี่ย
อันนี้นี่นี่ แปลกเลยนะ มานอนนี่นอนนอนเท่งอ่ะ
ไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละ
อันนั้น
ศูนย์หนึ่งศูนย์ <laughs> สงสัยงวดหน้าค่ะ
ฮะ ฮะ
อะไรเหรอเสียงเรือหรือรถ
ไม่มีเรือ เขาเปิดสะพานแล้วเนาะนะ
บุ้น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 
เมื่อกี้ยังมีสะพานอันนี้เขาเปิดเปิดแล้ว
บุ้นบุ้น
ขอให้บักปอง
ไม่เห็น เอ้ยให้พักป่องมา ต้องชื่นชมเอ่อ ต้องชื่นชมอะไรนะ
เทศบาล
เทศบาลหรือว่าเนี่ย การท่าท่าเนี่ย เขาเขาเคลียร์เขาเคลียร์อันนี้ดีมากเลยสะอาดสะอ้านมากเลย
เพราะ
เขาเคลียร์ผักตบ
ว้าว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 
บ่อยมากเลยนะ ปกติผักตบมันมาเยอะมากนะเขาเคลียร์
จ้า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 
สะอาดมาก ขอบคุณนะคะ
จ้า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 
เออไม่รู้คนเคลียร์เป็นเทศบาลหรือเจ้าท่า
น่าเจ้าท่าปะที่เรือ
ถ้าเจ้าท่า
เรือแมคโครอะอ่ะ one two three four
ตึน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 
มานอน ทิ้ง
ปะเท่ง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 ปะเท่ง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 ปะเท่ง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 อ่ะปะเท่ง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 
เออ เออ เออ
ปะเท่ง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 ปะเท่ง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 ปะเท่ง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 ปะ
เออ
ตึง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 
เออ
โอ้ โอ้โหลีลาเยอะ
ตึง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  ตึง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 
โอ้
ตึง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 
อ่านอนเลย
อ้าวเอาใหม่ตึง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 
นี่โดนอะไรครับโดนอะไรมา
ตึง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 
ไหน อันไหนอ๋อโดนแปรงสีฟัน
โดนอะไร
<laughs> แปรงสีแปรงไปแปรงมาทิ่มตาตัวเอง
ตึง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 
ฮะ
ตึงตึงตึง
มาอันนี้เป็นแม่น้ำแล้วนะแต่ว่าแม่น้ำเขาเรียกว่าแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำท่าจีนค่ะ
เออเอาเตะ
แล้วก็ไปไหลรวมกับเจ้าพระยาไหม
ดึงดึงดึง ดึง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 
ไม่เนาะ
ตึง
ดึง
ไม่หรอก
ตึงตึง
ดึงดึง
รวม
ตึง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 
แม่น้ำท่าจีนหรือว่าแม่น้ำสุพรรณค่ะ
ตึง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 
สุดท้ายก็จะไปรวม
เอ้า
ว้าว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  อ่ะดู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 
สันดียิ้มหวานยังไงยิ้มหวานปิ๊งปิ๊งยังไง ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ลืมหรือยังอ๋อ
หัวหัว
เดี๋ยวช่วงนี้ชอบหงายท้อง
อ่า
ช่วงนี้จะชอบหงายท้อง
โอ้
หงายท้องอย่างนี้ก็หัวพอก็
แหงนแบบแหงนหงายท้อง
เออ
ส่วนหนึ่งรวมส่วนหนึ่งก็ไปออกนั่นไงนครปฐม
ปะตึงตึงปะตึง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 
นครปฐมที่ไหน
ก็ตรง
ตึงตึงตึง
แม่น้ำอะไรวะ
ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนนี่
อืมอ๋อ
ปะตึงตึง
เอ๊ะอะไรเข้าปากเปล่า
ไม่มีไม่มี
หลักๆเลยคือไปอันนั้น แล้วก็ไปออกแม่กลองสุดท้าย
เออแม่
อะไรอะ
ออกอ่าวไทย
กลองใช่
นิ้ว
นิ้ว
<laughs>
เพลินแล้วเพลินแล้ว
เฮ้ยนะลองลอยลองลอยลองลอย
ชักง่วงละสิ ชักง่วงละส่
แน
ิ
เอาเอาเอา
ชักง่วงแล
แงะ
เ
้ว
แน่แน่ตาเพลินแล้ว
อา <laughs> โอ้ย สันดีสันดีขอดูสิขอดูแดงๆสิ
อะไรลูกเอา
สันดีแปรงฟันแล้วก็ทิ่มตาตัวเองใช่ไหมทิ่มใต้ตาน่ะ
อืม
ใช่ชอบแปรงฟันมาก แปรงฟันเช้ากลางวันเย็นเลยนะ
อืมเออ เออ อะไรเนี่ย
ปะเท่ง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 
ปะติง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 
ปะเท่ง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 ปะเท่ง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 
ติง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 ปะติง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 
เอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
อ่าเพลงอะไรดีล่ะ
อ่า วัน วันมันร้องไงวะ วัน
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ไม่ใช่ <laughs> One little Indian อะ One little two little three little Indian four little five little six little Indian seven little eight little nine little Indian ten little Indian boy ten little ท้าย ten ก่อนดิ <laughs> Ten little nine little eight little Indian seven little six little five little Indian four little three little two little Indian one little Indian boy ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบเพลงนี้
หลับดีกว่า นะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู่หงหน้าตู่หงหน้าตู่หงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกไม่ชอบไม่ชอบเอาเพลงอะไรดีนะ โอ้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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเพลงใหม่เอาเพลงแสนดีได้ไหม
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ เออ
one two three
อ่ะไม่ใช่เพลงยาชาดิ
เพลงอะไรเดีย
อ่ะฮ่าฮ่าดีกว่า
ฮะฮะ อะแฮะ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  หิวละ กินข้าวไปแล้วค่ะหนูกินข้าวไปแล้ว แต่นี่กินข้าวไปแล้ว ตั้งแต่บ่ายก็ไม่ได้นอน
ง่วงสุดๆเหรอหนูง่วงสุดๆเหรอคะ
อืม ง่วงจนลืมง่วงอะทุกคน
หาพระคุณหาพระคุณ
หนึ่งขวบแล้วค่ะโตไวไหมโตไวเลยนะคะ
เดี๋ยวล่นฟังมันไม่ได้เดี๋ยวล่น
เมื่อคืนไปดูแล้วโอ้สวัสดีค่ะ
เอาแค่นี้แหละอยู่แค่นี้แหละ
เมื่อคืนใช่ไหมที่อ่า
ว่าว่า
อ่า
ว่าว่า
ลพบุรีลพบุรี
ว่าว่าก่อนว่าว่าก่อน
ขอบคุณมากเลยแฟนๆน่ารักมาก
ตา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 ก่อน
เป็นระเบียบมากเลย <laughs> ไม่รู้จะเล่นกับ
อ่า
ตา
ใคร
เออ
<laughs> ทุกคน ทุกคนตีเป็นวงกลมเนี่ย